เปากิ่งการไลฟ์ชี้แจงหลังข้าวโอ๊ต Exit ร่วมถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ แม่โบเวนด้าตัดพ้อขอโทษน้องมะลิหลังร่วมรายการดังแต่ถูกถามเรื่องปอทฤษฎี ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Pop News Daily ด้วยนะคะ เช้าวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะ
ฮะ
ทุกคนก็น่าจะทำงานกันแบบ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น work from home หรือว่าไปออฟฟิศยังไง ส่งกำลังใจให้กับทุกคนด้วย
รวมทั้งส่งกำลังใจให้กับใครก็ตามนะฮะที่เช้านี้ตื่นมาหกโมงเช้านะครับหวังว่าเราจะชนะ
ค่ะ ชนะไหมคะ
แต่ปรากฏหมุนติ้วๆเลยนะฮะ ของภรรยาผมที่ตื่นมากะลงทะเบียนนะลูกก็ต้องเลี้ยงลงทะเบียนก็ต้องลงเนื่องจากว่าภรรยาก็ได้รับผลกระทบไปเพราะว่าเปิดโรงเรียนสอนบัลเล่ต์นะครับอ่ะพักก่อนเรื่องนี้มาดูข่าวบันเทิงกันดีกว่านะฮะสำหรับเรื่องราวของน้องข้าวโอ๊ตหัวหน้าวง
อืม ค่ะ
Axis นั่นเองนะครับหลังจากที่มีการเปิดเผยไทม์ไลน์ออกมาอุ้ยเป็นเรื่องราวใหญ่โตเรื่องของการไม่ให้ข้อมูลบางส่วนคือน้องยืนยันว่าให้ไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่มาเป็นข่าวเนี่ยมันไม่ตรงกับสิ่งที่ให้
ใช่หรือเปล่า
อ้าวนี่ไง
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคุณอู๋เพราะว่าน้องเขาอะพูดไม่เหมือนกันแต่ละรอบ
เราเนี่ย ฮะ
คือพูดกับพิธีกรท่านหนึ่งแบบหนึ่ง
ที่สัมภาษณ์ในแฉแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ พอคุยกับพี่หนุ่ม
อีกแบบ
อีกแบบเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ใครงงเราหรือน้องงงไง
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเจาะกันในไทม์ไลน์วันที่ สิบสองมกราคมก็แล้วกันเพราะว่าในรายการแฉน้องไม่ได้พูดถึงว่าน้องมีการไปถ่าย
ใช่
เอ็ม วี ในช่วง สามถึงสี่ ทุ่มไง
คือน้องอะ
น้องบอกว่าน้องอ่ะเป็นไข้
ใช
คิดว่าเป็น่ภูมิแพ้ก็เลยอาศัยอยู่ในคอนโดอ่ะสามวันด้วยกันปรากฏว่ามันมีข่าวลือออกมาที่เมื่อวานนี้พี่แง้มเอาไว้แล้วปรากฏว่าอ่ะคุณเปากิ่งการซึ่งเป็นเจ้าของเพลงแรงพุง
เออ อืม
ที่น้องข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาไปถ่าย เอ็ม วี ในวันที่ สิบสอง ช่วงค่ำๆนะครับ
ซึ่งต้องบอกงี้พี่อู๋จริงๆอ่ะมีรูปด้วยนะแต่เห็นบอกว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีรูป
เอ่อ privacy อ่ะ
อ่า
เราไม่สามารถเปิดเผยหน้าบุคคลอื่นๆได้
ใช่มันก็มีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ฮะเจ้าของเพลงอย่างคุณเปากิ่งการได้ออกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าน้องข้าวโอ๊ตเนี่ยไปร่วมถ่าย เอ็ม วี เพลงแรงพุงจริงนะฮะแต่ว่าได้เข้าซีนเพียงฉากเดียวเท่านั้น
อืม
แล้วก็มีการแยกห้องแต่งตัวกันเกิดขึ้นจนถึงฉากที่ต้องร่วมซีนก็ไม่ได้การพูดคุยหรือว่าใกล้ชิดกันนะครับอีกทั้งสถานที่ถ่ายทำก็มีการดูแลแล้วก็คัดกรองเป็นอย่างดีเบื้องต้นเธอทราบเรื่องตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะฮะก็เลยรีบเดินทางไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์ทันทีผลตรวจออกมาเป็นลบนะครับแต่ว่าแน่นอนหลังจากนี้ก็คงจะต้องมีการแสดงออกถึงการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการกักตัวให้ครบ
อืม
สิบสี่ วันและเดี๋ยวจะไปตรวจหาโควิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจนะครับตอนนี้ก็อยากจะให้ทุกคนสบายใจได้เพราะว่าเวลาที่เธอไปไหนมาไหนเธอยืนยันว่าป้องกันตัวเองดีนะ
ค่ะ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าสมมติคุณเปาไม่ได้เป็น และคนอื่นๆล่ะที่ไปร่วมใน เอ็ม วี นั้น คือคนในกองเนี่ยอย่างต่ำนะสามสิบชีวิต
ครับ
ต้องมีแน่นอนยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามละกันแล้วก็อยากจะให้เปิดไทม์ไลน์ด้วยทุกคนที่เป็นไม่มีใครว่าคุณหรอกถ้าคุณติดโควิดอ่ะ
อืม
แต่ถ้าคุณไม่บอกไทม์ไลน์อันนี้สิน่าโดนตีมากๆน่าโดนตีอ่าไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าเพราะข่าวนี้ก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่คือแม่โบแวนด้าค่ะเขาได้โพสต์ผ่านทาง
น่าโดนอะไรนะ อ๋อ โดนตีนะ โอเค ครับ อืม
อินสตาแกรม ของเขาเลยเป็นหน้าจอค่อนข้างแบบเครียดเนี่ยจอดำแล้วก็เป็นอักษรที่ขึ้นมานะคะเล่าอย่างนี้คือเหมือนว่าคุณโบเอ่อคุณโบเนี่ยกับน้องมะลิก็ไปออกรายการช่องหนึ่งแล้วขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นรายการอะไรทีนี้
อ่าจอดำ ครับ แถวแถวอโศกปะ
ค่ะพี่อู๋ทีนี้พิธีกรเนี่ยเขาก็ถามน้องมะลิว่าเวลาคิดถึงพ่อปอทฤษฎีจะทำอย่างไรและจำความรู้สึกต่อพ่อปออยู่ได้หรือไม่ซึ่งมันเป็นคำถามที่จี้ใจน้องมะลิเพราะน้องมะลิคือด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะไม่เข้าใจว่าคุณพ่อไปไหนไม่เข้าใจว่าคุณพ่อได้จากไปแล้วอะไรแบบนี้นะคะน้องมะลิก็เลยตอบนะคะว่าคิดถึงเวลาคิดถึงเนี่ยก็จะไปถามคุณแม่ว่าทำไมพ่อปอยังไม่ลงมาและจะไปพูดกับรูปพ่อปออยู่เสมออีกทั้งบอกว่าตอนนี้มีเพลงเป็นของตัวเองแล้วและตอนเล็กๆเนี่ยพ่อปอจะชอบมาหอมที่เท้าน้อง
ครับ อืม ครับ
โหงานนี้แม่โบก็เลยบอกว่ามันเป็นสัจจะที่เคยคุยกับทางรายการไว้กับทางพิธีกรไว้ว่าอาจจะไม่ไปแตะเพราะเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากๆเลยนะคะก็เลยโพสต์บอกว่าต้องกลืนน้ำลายตัวเองอะไรแบบนี้มันก็เลยเป็นเรื่องที่ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากแล้วคือคนกดไลค์แบบ ห้าหก หมื่นเลยเมื่อกี้เข้าไปส่องมาอะไรเงี้ยค่ะแม่บอกว่าแม่ตัดสินใจพลาดเพราะความเกรงใจพลาดที่แม่เดินจูงมือหนูไปอยู่ในที่ที่คิดว่าสัจจะจะมีอยู่จริงทั้งๆที่แม่และทุกคนที่รักหนูพยายามพาหนูให้เดินหน้าต่อแต่แม่ดันพาหนูกลับไปยังที่ที่เราทุกคนไม่อยากให้หนูเป็นเพราะความผิดพลาดของคนไม่มีสัจจะแม่ขอโทษต่อไปหนูจะอยู่ในที่ของหนูไม่ต้องรับรู้การกระทำที่จงใจแบบนี้แม่ขอโทษ
โอ้โห คือถ้าเราเป็นพิธีกรที่สัมภาษณ์แม่โบในวันนั้นแล้วมาอ่านข้อความเราจุกแทนเลยนะ เออแต่ว่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับคือ
ค่ะ แต่เอ็มเชื่อนะว่าด้านพิธีกรอันนี้มองในมุมของเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่บางทีบางคำถามมันก็อาจจะไปเซนซิทีฟมากไปสำหรับเด็กคนหนึ่ง
อืม ไม่แต่ถ้าแม่โบพูดถึงเรื่องของสัจจะเนี่ยคือบางทีเขาอาจจะมีการคุยตกลงไปแล้วว่าไม่สะดวกตอบในเรื่องนี้แต่ว่าพอถึงเวลามันเป็นรายการสดไงทีนี้มันอาจจะเกินควบคุมอ่ะก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้ใครที่เป็น
อ่า ค่ะ อืม เพลิน ค่ะ
เอฟ ซี ละครอินเดียมหาภารตะนี่ผมบอกเลยไม่ควรพลาดเพราะว่าเรื่องนี้นี่
สนุก ใช่
ซี จี จัดเต็มนะครับสำหรับเรื่องมหากาลีเทวีพิทักษ์โลกนะครับ ห้า กุมภาพันธ์นี้ครับ ทางหน้าจอ พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก ของเราเจอกันแน่นอนนะฮะ ทาง พี พี ที วี ร่วมกับ เจ เค เอ็น Global Media นะฮะ ก็หยิบเอาเรื่องนี้มาให้คุณได้ดูกันเป็นซีรีส์ที่เน้นถึงพลังความสามารถของผู้หญิงด้วย พร้อมกันนี้สอดแทรกแง่คิดคติสอนใจ รวมถึงเป็นผลงานที่เต็มไปด้วย ซี จี กราฟิกต่างๆนะครับ ผลงานจากผู้สร้างฝีมือดีฮะสิทธัตถ์กุมารเทวารีนั่นเองนะครับ ซึ่งนำแสดงโดยนางเอกชื่อดังฮะปูจาชามา รับบทเป็นพระแม่กาลีนะครับ
อืม
ประกบคู่กับซอรับจันทร์พระเอกหนุ่มอินเดีย ขวัญใจแฟนๆทั่วโลกมาในบทมหาเทพพระศิวะนั่นเองนะฮะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลา เก้าโมงสี่สิบห้านาทีไปจนถึง สิบเอ็ดโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงกับอีก สิบห้า นาที เริ่มวันศุกร์นี้อ่าไม่ใช่ศุกร์นี้
ศุกร์หน้า
ศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับละครออนไลน์ที่ต้องบอกว่ามาแรงมากๆ
ฮะ
แล้ววันนี้อยากให้ติดตามเพราะว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนี่เลย เรื่องนี้ติด แฮชแท็ก เทรนด์ Twitter ตลอดเลย เสียดายนั่นเองนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนได้ชมกัน เพราะอย่างที่เอ็มบอกไปใกล้จบแล้ว
ครับ
นั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเลยที่พลาดไม่ได้คือเพลงประกอบละครค่ะ ที่คุณหญิงแมงมุมนะคะนำมาใช้คือเพลงที่ชื่อว่ามายากล ประกอบในฉากนี้นั่นเองนะคะ โดยเพลงนี้ค่ะเป็นผลงานการประประพันธ์นะคะ โดยกลุ่มศิลปินเพื่อนสิงห์นั่นเอง ซึ่งมีจำนวนมากกว่า สี่สิบ ท่านนะคะ ที่ได้ร่วมถ่ายทอดแล้วก็บรรเลงเพลงนะคะ เพื่อเป็นความรักและความอาลัยแด่คุณสิงห์หรือว่าคุณสิงห์ Squeeze Animal นั่นเองนะคะ โดยค่าลิขสิทธิ์เพลงนั้นจะสนับสนุนให้กับสมาคม ริตันแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือทางสังคมและป้องกันการฆ่าตัวตาย ดังนั้นใครที่อยากจะรู้ว่าเนื้อหาเนี่ยกินใจแค่ไหนนะคะ ติดตามได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็เว็บไซต์ ไอ คิว ที่เดียวเท่านั้นนั่นเอง
อืมก็ติดตามชมได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะฮะอ่ะส่วนวันนี้ครบถ้วนนะฮะสำหรับ
ค่ะ
Pop News Daily ของเรา เอ็มอูลาไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมงกับ Pop News สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ